สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern Pterophyte เราจะ มาพาทำของขวัญวันปัจฉิมกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วก็มันจะแบบมีความหมายสักแค่ไหนสำหรับเรา ก็ทีนี้เนี่ย เราก็จะบอกว่า keyword สำคัญของเราในวันนี้นะคะก็คือเจ้าต้นนี้ ถ้าทุกคนจำได้เนอะมันจะมีในคลิปที่เราไปงาน Exotic Plant มาเนาะก็เราได้ต้นนี้มาซึ่งมันคือน้อง Drosera communis หรือว่า common name ของน้องก็คือหยาดน้ำค้างนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องเป็นพืชกินแมลงเนาะแล้วน้องก็ มีชีวิตอยู่ได้ยาวนานตลอดไปถ้าเลี้ยงดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะต้องเอาน้องมาอนุบาลกันก่อน ถึงแม้ว่าตามคำนวณเวลาแล้วเนี่ยเราน่าจะอนุบาลน้องเสร็จไม่ทันก่อนที่เราจะเอาไปให้เพื่อนก็ตามที มันจะเริ่มมาอวดของหลาย ๆ อย่างที่เฟิร์นได้ทำการสั่งมา ก็ วัสดุปลูกของเรานะคะ วันนี้เฟิร์นได้เพอร์ไลท์ อู้ น้องเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ ก็คือ pumice pumice เป็นหินอัคนี ที่มีคุณสมบัติลอยน้ำเนื่องจากความหนาแน่นต่ำอากาศเข้าไปแทรกได้เยอะ peat moss ค่ะ หรือว่า sphagnum moss เนอะเจอใน พื้นที่ราบลุ่ม เอ้ยเป็นพื้นที่ลุ่มชุ่มน้ำ wetland หรือ bog ที่อยู่ในอากาศหนาว แล้วก็ดิน อะคาดามะ ทะเด และที่ขาดไม่ได้ก็คือกระถางแล้วนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 5 ใบ มีเรา1คน แล้วก็ของเพื่อนเราอีก 4 คนนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายที่เราสั่งมา ก็คือ forceps นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะเก็บน้องเอาไว้เองนะคะ แต่ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจให้เจ้าอันนี้กับเพื่อนๆ ก็เราอยากจะบอกว่า ต้นไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันคงจะอยู่กับพวกเธออยู่ได้ต่อไป ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแน่ แล้วก็นี่มันเป็นพืชกินแมลงด้วยแบบถ้าให้พืชธรรมดาไปใช่ปะเพื่อนๆก็อาจจะมองว่าเนี่ยที่บ้านก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราให้แบบพืชแบบนี้ไป คุณก็จำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนเป็นนักเรียนโอลิมปิกชีวะ ดูดีขึ้นมาเลย ซึ่งโอเคอย่างแรกเราก็ต้องมาเปิดน้องออกไปสักที โดยที่เราจะต้องไม่เสียดายไปชึบ ตัดแล้วนะ แปะ นี่ก็เป็นการทำพืชที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครั้งแรกของเรา แล้วทั้งพืชธรรมดายังไม่ค่อยจะขึ้นเลยอ่ะ พืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจะขึ้นไหมเนี่ย ก็คือน้องตัวเล็กตัวน้อยด้วยเนาะ จิ๊บ ออกสู่โลกภายนอก โอเคค่ะ ก็เราเอาน้องออกมาแล้วเนาะ ก็ต้องทำการเอาวุ้นให้มันออกไปก่อน แล้วก็พาน้องอาบน้ำ ตื่นเต้นอะ
1 hour later.
คือตอนนี้เราก็มีความพยายามที่จะเอาน้องลงน้ำให้ได้ แต่ว่าดูแล้วรู้สึกแบบไม่รู้น้องจะรอดไหมเนี่ย ความพยายามของเรานั้น น้องจะลงไปจุ่มน้ำทั้งแบบนี้เลย น้อง ได้อยู่ ก็คือเราพยายามแยกกอแล้วก็ เอาน้องออกมาได้แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาน้องมาชุบเบตาดีน ก็คือทำความสะอาดน้องอีกนั่นเอง ไหนดูซิ 1เหลืองแล้วอะ <laughs> 2 3 อ่ะ ไหวไหม ใส่อยู่ ให้เป็นเหลืองอ่อนๆ จึ้ม จึ้ม เหลืองแล้วแหละ เหลืองนิดนึง น้องดูบอบบางมากเลย ให้ดูต้นนี้ น้องสู้ชีวิตมากนะ ดูดิ คือน้องเล็กมากอะ แต่น้องก็ยังอุตส่าห์โต ใบร่วงแล้วจ้า แล้วก็ต้นใหญ่ของเรา เขาต้องแช่เบตาดีนอย่างนี้ก่อนประมาณ 5-10 นาทีเนาะ อย่างอีก 5 นาที 10 นาทีมาเจอกัน จับเวลา 10 นาที เราจะต้องใช้ อย่างละประมาณเท่าๆกัน จะกะไปเลยก็ได้เนาะ ใส่พีชมอสลงไป แล้วก็เพอร์ไลท์ ไม่เคยปลูกต้นไม้แล้วรู้สึกว่าต้องจริงจังขนาดนี้มาก่อน นี่คือแบบสั่งใหม่หมดเลย ปกติก็คือดินธรรมดา อ่ะ น้องเพอร์ไลท์ลงไป กินพวกเขาไป คอมมิส เหมือนถ้วยกรองอะไรสักอย่างอะ แบบเวลาเรากรองน้ำอะไรอย่างงี้ แล้วอย่างสุดท้ายของเราก็คือ ดิน อาคาดามะ ดินญี่ปุ่น จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผสมให้เข้ากัน ดูดี หรือเปล่า นั่นแหละมันก็ดูเข้ากันอยู่นิดนึง ทำการจกน้อง ยุ๋มยุ๋ม มันเป็นสิ่งที่เราควรจะเพิ่มแหละ คิดว่าคือเนื้อมันแบบ ชื้นๆ เหมือนดินเลยพีทมอส แล้วก็เทส่วนที่เราผสมขึ้นไป จุ่ม จุ่ม หินเยอะไปไหมเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน ขี้แล้วก็ทับกันไปค่ะ อีก4อันที่เหลือ นี่ก็คือสภาพเราตอนนี้ ซึ่งเสื้อนักเรียนเราก็แบบจริงๆมันเลอะดินไปหมดแล้ว แล้วโต๊ะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเละไปกับหินและพอมิสแล้วก็พีทมอสแล้วก็เลอะทุกอย่างเลยค่ะส่วนน้องต้นไม้เนี่ยก็ครบ10 นาทีเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการ ไปเปลี่ยนน้องให้น้องมาอยู่ในน้ำธรรมดาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะมาเอาน้องลงกัน นะทีนี้ ทำการ ช่วยน้องขึ้นมาจากน้ำจึ้ม หลังจากน้องแช่เบตาดีนไปแล้ว10 นาที คือแบบต้นน้องมันเล็กมากแต่ไม่รู้ว่าน้องจะไหวไหมอะ แล้วคือแบบเพื่อนๆก็คงจะไม่ได้มีสแฟกนัมมอสอยู่ที่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้น เราก็คงจะต้อง ถมมันเข้าไป เริ่มจากน้องต้นใหญ่ก่อนเลย ซึ่งต้นใหญ่เรามองว่า เราน่าจะเก็บไว้เองแหละ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ต้นที่มันขนาดเท่าๆกันไป ชึบ นะ เอามอสเติมเข้าไปอีก สูตรก็คือแบบไม่ตามสูตรเขาแล้วอะ แต่น้องต้องรอดแหละ ด้วยฝีเราเชื่อมั่นในฝีมือของเรา จึ้ม น้องไหวไหม เราพยายามให้กระจุกน้องลงดิน อ่ะหนึ่งต้น อันนั้นคือต้นใหญ่ที่มันง่ายไง
ตึงตื้อดือ ไอตีม
ตื้อดื้อไอติมมาพอดีเลย ทำไมน้องลงมาชุบดินขนาดนั้นนะลูก
ทำไมน้องชุ่มดินขนาดนี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่เขย่าหน้าดิน
น้องต้องมีความพยายามในการรอดชีวิต เข้าใจไหม น้องต้องมีฟิตเนสที่สูง น้องผ่านการ natural selection มาได้ขนาดนี้แล้ว น้องผ่านการวิวัฒนาการมาแล้ว น้องต้องเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่ง อ่ะลงไปสิ คือจริงๆอ่ะ เราตั้งใจว่าเราจะให้เพื่อนแค่ต้นเดียว เพราะว่าเวลาโตเนี่ย น้องก็จะได้เบิกบานอย่างเต็มที่ แต่ทว่า เราต้องเพิ่ม inclusive fitness
3 hours later.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราได้น้องมาทั้งหมด 5 อันด้วย 5 กระถางด้วยกันนะคะ นี่ ต้นใหญ่เนี่ยเราเก็บไปด้วยเองใช่ป่ะ แล้วก็เราจะมีแค่ต้นเดียว อ่ะของเพื่อนๆจะได้ประมาณ 3-5 ต้น เดข้างๆก็คือจริงๆเป็นตากล้องที่ถ่ายคลิปนี้ให้ เจ๊เอ๋ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะปิดเนี่ย เราจะต้องเดี๋ยวเราต้องปิดผนึกนะ แล้วก็เราต้องอบน้องเอาไว้ แต่จริงๆแล้วอบ2-4 อาทิตย์ แต่ว่าไม่ทันแล้ววันปัจฉิมมันใกล้เข้ามาแล้ว เราก็ จะต้องฝากน้องเอาไว้ให้กับเพื่อนๆของเราไปเลี้ยงดูต่อ หวังว่าเขาจะเลี้ยงดูได้อย่างดี แล้วก็บอกน้องๆว่า เอิม น่ารักกับพี่ๆเขานะเลี้ยงง่ายๆโตไวๆ เราบอกน้องกันนะ เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือก็เพื่อนๆสู้ๆนะ อุ้ยโทษจับ ฝากน้องอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเอาแรปห่ออาหารมาแรปน้องเอาไว้ ซึ่ง โอเค เดี๋ยวเราค่อยให้ดูตอนที่เราแรปไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าแบบใครเข้ามาดูเนาะก็โอเคขอบคุณที่ ดูคลิปนี้จนจบถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นคลิปที่สู้ชีวิตสุดๆเนาะก็มันเป็นภาคต่อจากตอนที่เราไปทำการแบบพาน้องมาจาก Impact ตอนที่เราไปงาน Exotic Plant แล้วน้องก็มาอยู่ตรงนี้เนาะอย่าลืมน้องชื่อโดซาร่าคอมมิวนิสต์นี่เราเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของน้อง ก็น้องก็เป็นหยาดน้ำค้างละเอาจริงๆแล้วน้องก็ ต้องสู้ชีวิต ต่อไปกับตรงนี้ หวังว่าน้องจะรอด โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แต่ก็บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย จุ๊ม